สวัสดีค่ะเด็กๆ 你好 xin chào สบายดี Good morning children. Today is Friday. Today is Friday. มาพบกันอีกแล้วนะคะกับห้องเรียนครูนิดหน่อยในการเรียนการสอนแบบออนไลน์ สำหรับสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยที่สิบหกศาสนาที่หนูรู้จัก หน่วยที่สิบหกศาสนาที่หนูรู้จัก เรามาดูสาระที่ควรเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ หนึ่ง ศาสนาพุทธ สอง ศาสนาคริสต์ สาม ศาสนาอิสลาม สี่ วันสำคัญทางศาสนา และวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการปฏิบัติตนตามคำสอนของศาสนาค่ะ ก่อนที่เราจะเรียน เรามาทบทวนเรื่องที่เราเรียนเมื่อวานก่อนนะคะ เมื่อวานนี้เราเรียนเกี่ยวกับวันสำคัญทางศาสนาต่างๆ ศาสนาพุทธก็มีวันมาฆบูชา วันเข้าพรรษา วันออกพรรษาเป็นต้นนะคะ ศาสนาคริสต์ก็มีวันปัสกา วันคริสตสมภพนะคะ วันของศาสนาอิสลามก็จะเป็นวันละหมาดนะคะ ทุกวันศุกร์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนตามคำสอนของศาสนา ศาสนาพุทธมีหลักธรรมที่สำคัญที่หล่อหลอมให้พุทธศาสนิกชนเป็นคนรักสันติ รักอิสระเสรี มีนิสัยอบอ้อมอารี มีเมตตากรุณาต่อกัน ศาสนาคริสต์มีหลักธรรมที่หล่อหลอมให้คริสตศาสนิกชน มีจิตเมตตา มีความรักเพื่อนมนุษย์ เหมือนรักตัวเอง ศาสนาอิสลาม หลักธรรมในศาสนาอิสลาม มุ่งให้มุสลิมปฏิบัติอย่างเคร่งครัด มุสลิมทุกคนมีความรู้ในข้อปฏิบัติทางศาสนาเป็นอย่างดี มีการรวมกลุ่มอย่างเป็นเอกภาพ เรามาดูศาสนาพุทธกันค่ะ ศาสนาพุทธมีเบญจศีลคือข้อละเว้นห้าประการ คือศีลห้าที่เราทุกคนในศาสนาพุทธต้องปฏิบัติ หนึ่ง เว้นจากการฆ่าสัตว์ สอง เว้นจากการลักทรัพย์ สาม เว้นจากการประพฤติผิดในกาม สี่ เว้นจากการพูดเท็จ และห้า เว้นจากการดื่มสุราและเสพสารเสพติด ศาสนาคริสต์ หลักบัญญัติสิบประการของศาสนาคริสต์มีดังนี้ หนึ่ง จงนมัสการพระเจ้าแต่ผู้เดียว สอง อย่าออกพระนามพระเจ้าโดยไม่สมควร สาม วันพระเจ้าให้ถือเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ สี่ จงนับถือบิดามารดา ห้า อย่าฆ่าคน หก อย่าล่วงประเวณี เจ็ด อย่าลักทรัพย์ แปด อย่านินทาว่าร้ายผู้อื่น เก้า อย่าเป็นพยานเท็จต่อเพื่อนบ้านของเจ้า และสิบ อย่าคิดโลภในสิ่งของของผู้อื่น ต่อไปค่ะ ศาสนาอิสลาม ศาสนาอิสลามมีหลักคำสอนของศาสนาอิสลามคือ หลักศรัทธาหกประการ และหลักปฏิบัติห้าประการ หนึ่ง หลักศรัทธาหก ศรัทธาต่อพระอัลเลาะห์ ศรัทธาต่อเทวทูต ศรัทธาต่อพระคัมภีร์ ศรัทธาต่อศาสนทูต ศรัทธาต่อวันพิพากษาโลก และศรัทธาต่อกฎสภาวะของพระอัลเลาะห์ ทั้งที่ลับและที่แจ้ง พระเจ้ารู้เห็น ไม่ใช่เทวดานางฟ้าผู้บันทึกดีชั่ว บอกทุกอย่างไว้หมด นบีมูฮัมมัด โลกหน้า ทุกอย่างพระเจ้า ทุกอย่างพระเจ้ากำหนดไว้แล้ว นี่คือหลักศรัทธาหกประการของศาสนาอิสลาม ในหน่วยการเรียนการสอนศาสนาที่หนูรู้จัก มีศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ทุกศาสนาสอนให้เราเป็นคนดี เว้นจากการทำชั่ว และคุณค่าพระวรสารก็สอนให้เรามีความรัก รักทุกอย่าง รักโดยไม่มีข้อแม้ รักโดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน และทุกศาสนาก็สอนให้เรามีความเมตตา เมตตาต่อทุกคน ทุกคนที่เป็นคนด้อยโอกาสไม่ว่าใคร เราต้องมีความรักเมตตาซึ่งกันและกัน สำหรับสัปดาห์นี้ในหน่วยการเรียนการสอนศาสนาที่หนูรู้จัก คุณครูขอให้เด็กๆไปทบทวนเนื้อหาที่คุณครูได้สอนมาทั้งหมดทั้งห้าวัน ให้เด็กๆไปทบทวนนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูมีแบบฝึกให้เด็กๆทำหนึ่งหน้าค่ะ Standard Handwriting ทรี นะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา วันนี้เรามาคัดเขียนตัว N Capital N หรือและ Lowercase n นะคะ N sound N N นะคะ เด็กๆมาพร้อมๆกันนะคะ เราจะเขียนตามแบบของเรานะคะ เด็กๆเขียนตามคุณครูนะคะ ถ้าเขียนตามอันนี้มันจะขัดๆนะคะ เดี๋ยวเด็กๆเขียนตามครูหน่อยนะ แบบนี้นะคะ โทษนะคะลูก เอาใหม่นะ ขีดขึ้น ขีดลง แล้วก็ขีดขึ้นนะคะ แบบนี้นะคะ มันจะได้เขียนเหมือนที่เราเคยเรียนใช่ไหมลูก อ่า แบบนี้นะคะ ต่อไป N นะคะ lowercase n ก็คือ n ตัวเล็กนะคะ ดาวก่อนนะคะ up down นะคะ เด็กๆดูนะคะ ขีดลง ขีดขึ้น และโค้งนะคะ ขีดลง ขีดขึ้น และโค้งนะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ เรามาออกเสียงคำศัพท์วันนี้ค่ะ nail n l nail นะคะ l n n l nail นะคะ nail แปลว่าเล็บนะคะ ถ้าเป็นคำนามจะแปลว่าเล็บ ถ้าเป็นกริยาจะแปลว่าตะปูนะคะ nail นะคะ แปลว่าเล็บนะคะ ต่อไป เนอันนัน นันนะคะ แปลว่าแม่ชี เนเอิร์ด nurse เนเอิร์ส nurse นะคะ nurse นางพยาบาลนะคะ ให้เด็กๆเขียนให้สวยและระบายสี ฝึกอ่านคำศัพท์ตามที่คุณครูสอน ส่งความดีส่งรูปภาพมาให้คุณครูกันเยอะๆนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้คลิปหน่วยการเรียนการสอนหน่วยศาสนาที่หนูรู้จักขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับสัปดาห์นี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบาย